แจ้งเตือนด่วนจากทางธนาคาร ธ.ก.ส. ถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน ลูกค้า ธ.ก.ส. จากปัญหาสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนไทย แล้วก็กัมพูชาที่มีการประทุเดือดในขณะนี้ ในวันที่ 8 ธันวาคม 2568 ธ.ก.ส. แจ้งปิดสาขาทั้งหมด 13 สาขาในการให้บริการดังนี้ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์สาขาบ้านกรวดค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีสาขาน้ำยืน สาขาน้ำขุ่น และสาขานาจรวยค่ะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ สาขาบัวเชษฐ์สาขากาบเชิง สาขาพนมดงรัก สาขาหนองยาว และสาขาสังขะค่ะ รวมไปถึงจังหวัดศรีสะเกษนะคะ สาขากันทราลักษณ์ สาขาขุขันธ์ สาขาถนนพระวิหาร และสาขาภูสิงห์ค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่หากจะไปทำธุรกรรมทางการเงิน หรือติดต่อธนาคาร ธ.ก.ส. ประกาศออกมาแล้วนะคะสำหรับการปิดสาขาเป็นการชั่วคราวทั้งหมด 13 สาขา จากปัญหาชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชาแจ้งเตือนด่วนจากทางธนาคาร ธ.ก.ส. ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะทำธุรกรรมผ่านสาขาใกล้เคียง หรือสามารถติดต่อได้ที่สาขาใกล้เคียงก็ได้ ธ.ก.ส. แจ้งประชาสัมพันธ์ในความไม่สะดวกมาณตรงนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ